สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach ของเก้า Mr.K วันนี้ครับกาชาใหม่ครับก็ได้มาแล้วครับ กาชาของเนลนอโทล่าแล้วก็แชคคุงครับได้มาแล้ว ซึ่งกาชาเนี่ยผมคิดว่าคนเปิดกาชานี้ค่อนข้างจะน้อยนะ เพราะมันคือกาชาปกติทั่วไปเลยครับ ตัว 3 ตัวใหม่นี้สามารถเปิดจากตัวฟรีมีสิทธิ์ออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีรุ้งหรือตัวสีเทาก็ตาม ก็มีสิทธิ์ที่จะออกเป็นตัวละครใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ คนก็เลยเปกาชานี้น้อย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิดกันแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ แค่ 3 ครั้งพอได้มาก็ถือว่าดีมากๆ ซึ่งอย่างแรกครับขอดูหน้าตาก่อนสิเริ่มจากหน่อยครับ นอยโทล่า ซึ่งผมเห็นนอยตัวละครตัวนี้ครั้งแรกอ่ะ ผมนึกถึงช้อน <laughs> นึกถึงช้อนครับ ช้อนขาวๆอ่ะ คือดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็เป็นทรงช้อนเนาะไอตรงข้างหลังมันเนี่ย จะเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ใช่หมวกใช่ไหมมันคือกระบังลมแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีครับ มันเหมือนช้อนมากๆเลย หน่อยครับ เป็นสายตี skill แบบตีไกลเนาะ คือผมคิดว่ามันดูแปลกๆอะท่าทางการตีของมันอะคือในการ์ตูนนอยมันก็ตีใกล้ใช่ไหมล่ะ คือตอนแรกก็คิดว่าการตีไกลนั้นจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกจากมือ หรือจากลิ้นก็ว่ากันไป แต่เป็นการฟาดแล้วก็มีคลื่นพลังออกไปก็ดูแปลกๆดีเนาะ แต่ผมก็ค่อนข้างจะชื่นชอบหน่อยนะครับ อยากได้นะ ต่อไปคือเนลครับ เนลนั้นก็เป็นสายตีธรรมดาที่ skill ค่อนข้างจะไม่ได้วงกว้างมาก ก็เป็นสายตีธรรมดาเนาะ แต่ตีค่อนข้างจะไวใช้ได้นะครับ แล้วก็รูปร่างดูปกติเลย <laughs> ไม่มีความโดดเด่นเลยครับ ก็ร่างก่อนก็หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ แต่ก็น่าได้ครับ มันเก่งนะเนลเนี่ยตีค่อนข้างจะแรงนะครับ เพราะ skill RB เนี่ยโดยรวมนะ skill RB เพิ่มพลังโจมตีให้ไปถึง 70%ใช่ไหมรวมกันเป็น 70%ครับ ประมาณ 70%นะ ซึ่งค่อนข้างจะตีแรงนะครับ แล้วต่อไปก็คือแชคคุงครับ แชคคุงนี่ก็น่าได้มากๆเลย คือ skill RB ของแชคคุงค่อนข้างจะเท่มากๆ และก็เป็นสายตี skill ด้วย skill ค่อนข้างจะดูสวยงามนะครับแชคคุงเนี่ย แต่หน้าตาก็หน้าตาเหมือนกับร่างของแชคคุงที่เป็นร่างสีฟ้าเนาะ ก็เหมือนกันเลย แต่แค่มีข้อแตกต่างก็คือ skill และก็ท่าทางของมันนั้น แตกต่างขึ้นมาเนาะ ก็อยากได้ครับ <laughs> รวมๆก็คืออยากได้ทั้ง 3 ตัวนั่นแหละ เพราะจากกาชาก่อนผมเกลือยับยับเลยกาชานี้ เถอะนะ ขอตัวใหม่เถอะนะ ซึ่งในกาชานี้มีอะไรกันบ้างเอ่ยขอดูใหม่สิ กาชานี้ก็มีประมาณนี้ครับ ตัวที่ผมค่อนข้างจะสนใจมากๆนะครับ ก็คือ3ตัวละครใหม่ยิ่งแชคุงกับเนลเนี่ยอยากได้มากๆส่วนนอยนั้นได้มาก็ดีครับผมชอบสะสมนอยเนาะ ส่วนตัวละครหลังตู้เหรอซึกิชิมะ กับฮาริเบลเนี่ยอยากได้ตัวที่ไม่อยากได้นะครับ ก็คือไอ้เจ้าเบคุยะร่างเด็กที่ไม่อยากได้นะครับ มาเปิดกาชาฟรีกันก่อนครับ <laughs> ขอกาชาฟรีก่อนนะครับเผื่อโชคดีเปิดตัวฟรีปุ๊บ3ตัวหน้าตู้ออกจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเนาะ <laughs> ช่วงนี้ยิ่งหาเพชรยากๆอยู่ มาตัวฟรีก่อนครับตัวฟรีสีรุ้ง18ใบครับมา10ใบแรกมารุ้งจงมา ตัวฟรีมารุ้งมารุ้งรุ้งรุ้ง โอเค <laughs> ลุ้นเลยเมื่อกี้นี้เงียบนานเหลือเกิน เสียงผู้ชายครับ อิจิโกะฮอลโลมีแล้ว skip เลยครับ skip เลยอิจิโกะฮอลโลมีแล้ว อีก8ใบ8ใบต่อมา มารุ่งมาตัวละครใหม่จงมารุ่งมา รุ่งมารุ่งรุ่ง เงียบกริบ โอเค ก็ได้อิจิโกะฮอลโลมีแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้นี่มั่งอะไออิจิโกะ5ปีอะ อิจิโกะ5ปีกับบิคุยะ5ปีผมยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มีเลยอะ <laughs> จะ6ปีอยู่แล้ว5ปียังไม่มีเลยอะ โอเคแล้วก็อีก16ใบมา ตัวใหม่สักตัวนะ สักตัวนะมา ตัวฟรีเดี๋ยวมารุ่งมา ไปเสร็จ โอเค ช่วงนี้รู้สึกว่าดวงจากตั๋วฟรีเนี่ยไม่ค่อยจะมีเลยนะ เปิดตั๋วฟรีมาเนี่ยได้แต่ตัวซ้ำๆหรือไม่ก็ไม่ออกเลย skip เลย โอเคตั๋วฟรีก็ จบกันไปลืมผมมีตั๋วการันตี5ดาวครับเป็นตั๋ววันเกิดเพิ่งได้มา ตั๋ววันเกิดการันตี5ดาว1ตัว มา การันตี5ดาวแน่นอน 100% แต่ขอ5ดาวใหม่ๆนะ ที่ไม่เคยมีอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำมา เสียงผู้ชาย โอ้ โหเลยอ่ะคือโอ้โห คือตั๋วของ กิจกรรมเก็บคะแนนครั้งก่อนผมก็ได้อิคาคุแต่เป็นร่างคู่ นี่ก็ได้อิคาคุซึ่งเป็นร่างของบางไคสีเหลือง โอ้โหจะเปิดกาชาเสียเพชรต่อดีไหมเนี่ยโอเคมา ปรับอารมณ์ก่อน ปรับอารมณ์ เปิดกาชากรก่อนดิ ขอปรับอารมณ์ก่อนเปิดตัวฟรีนี่มันเจ็บจี๊ดเหลือเกิน มา เปิดกาชากรก่อนครับเรียกดวงก่อน เรียกดวงกันก่อน มา ต่อไปเสียเพชรกาชาเสียเพชร3ครั้ง เนล แชคุง หน่อยโทรารุ่งจงมา เนลหน่อยชาร์จมารุ่งมารุ่งมารุ่ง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 มารุ่ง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  โอ้ เถอะนะ ช่วงนี้ยิ่งแบบว่าหมดอารมณ์อยู่นะอย่าให้มันหมดอารมณ์ไปกับคลิปนี้นะ เถอะนะ ออกมาเถอะนะ ตัวละครใหม่ๆสักตัวนะสักตัวนะมาตัวละครใหม่ๆเนี่ยมา แชท หน่อยเนล แชทหน่อยเนลนะมาแชทหน่อยเนลแชทหน่อยเนลรุ่งมารุ่งมาแชทหน่อยเนลมารุ่ง5ดาวมารุ่งมาหูตัวเดียวเหรอ โอ้ อยากจะร้องไห้ อ่ะ คุณรับสุดท้ายแหละ สุดท้ายแล้วมาสุดท้ายของคลิปนี้อาจจะเป็นสุดท้ายของเดือนนี้ด้วยแหละ ถ้า ไม่ออกตัวค่อยใหม่ เจอกันอีกทีสิ้นเดือนนะครับกาชาใหม่ มา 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 โอ้โหตัวเดียว <sighs> ก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนสิ้นเดือนนะครับกาชาของสิ้นเดือนมาก็มาเจอกันใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในกับทีมนะสวัสดีครับ